ครับ ในคลิปนี้เรามา ดูปุ่ม หรือว่าที่ connector เนี่ยเวลาเรายกบอร์ดออกมาจาก body ตัวเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ เราจะ มีจุด เปิดเครื่อง แบบไหนอยู่ที่ตรงไหนในแต่ละรุ่นนะครับใน iPhone หก จนถึง iPhone สิบเอ็ด นะครับเรามาดูกันว่ามีแบบไหน ตัวนี้เป็นของโปรแกรม วูซิงกินะครับ โปรแกรมวูซิงกิที่เขา ทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับ อ่า ลาย ที่เรา ใช้แตะเปิดเครื่องเนี่ยก็คือใช้แหนบใช่ไหมครับ เราจะใช้แหนบ อ่าใช้แหนบ เนี่ยใช้แหนบอย่างเงี้ยนะครับ อ่าใช้แหนบแล้วก็เราก็จะแตะ แตะเข้าไปที่ ซ็อกเก็ต ที่มันเป็นปุ่มเปิดเครื่องในในวงจรที่เขาแนะนำอีกข้างหนึ่งแตะกาวอีกข้างหนึ่งแตะที่ ลายไฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็คือที่ในวงจร ที่เราจะได้ดูต่อไปเนี่ยเนี่ยเราจะใช้แหนบเปิดเครื่องตึ๊กเข้าไปแหนบฝั่งหนึ่งแหนบฝั่งนี้แตะกาวอีกฝั่งหนึ่งไปแตะที่ลาย หนึ่งจุดแปด ลายไฟ หนึ่งจุดแปด จึ๊กแตะเข้าไป มันก็จะทำให้เครื่องเปิดติด เพราะว่าตอนที่เรายกบอร์ดเปล่าๆอย่างนี้ออกมาแล้วเนี่ยเราจะ กดเปิดเครื่องไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อกับสาย pair สวิตช์ไว้นะครับมาดูกัน ไอโฟน หก นะครับ iPhone หก เนี่ยมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือ iPhone หก pair สวิตช์ก็จะมาต่อที่จุดนี้นะครับ จุด กดเปิดเครื่องก็คือ button hold key ก็คือปุ่ม pair button นะครับ pair เปิดเครื่องเนี่ยมันจะมา อยู่ ที่ซ็อกเก็ตนี้ ปุ่มเปิดเครื่องของ ตัวนี้เป็น iPhone หก นะครับอ่า iPhone หก เนี่ย มันก็จะมีจุด ที่เราจะแตะก็คือ อันเนี้ย หนึ่ง ไอไอ ลายที่สองนะครับ ไอจุด mark ตรงนี้เห็นจุด mark ตรงนี้ไหมครับ จุด mark ตรงนี้เขาจะเรียกนับว่าเป็นหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่ง สองข้างบนเขาจะนับไขว้นะครับ เวลานับนับขา ขาซ็อกเก็ตเนี่ยสมมุติว่าที่ตรงนี้เป็นลำดับที่หนึ่งเนี่ยสองก็จะอยู่ข้างบน แถวเนี้ยจะเป็นแถวคู่ทั้งหมด แถวเลขคู่ อ่าแถวนี้จะเป็นเลขคี่ นะครับ หนึ่งสองตรงนี้ก็จะเป็นสามแล้วก็สี่อยู่ตรงนี้ ห้า หกอย่างเงี้ยเขาจะนับแบบนี้นะครับ อ่าเจ็ดตรงนี้ก็จะเป็นแปด เก้า นี่ก็จะเป็นสิบ อ่าแถวคู่แถวคี่นะครับเขาจะนับแบบนี้ ทุกซ็อกเก็ตเขาจะนับแบบนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นซ็อกเก็ตอะไรนะครับจำไว้นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่าใน iPhone หก เนี่ยเราก็เอาแหนบเนี่ยแตะ ตรงนี้ แล้วก็มาแตะที่กาวปุ๊บอีกข้างหนึ่งแตะที่กาวปุ๊บ แตะแช่ไว้สักนิดนึงแล้วก็ปล่อยก็จะทำการเปิดเครื่องนะครับนี่คือจุดเปิดเครื่องของ iPhone หก นะครับอ่าเราไปดู ดูกันว่า ของ iPhone หก อ่าต่อไปก็ iPhone หก Plus นะครับ iPhone หก Plus อยู่ตรงไหน iPhone หก Plus ขาที่เก้าก็นับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขาที่เก้าก็คือตัวสุดท้ายนี้นะครับเนี่ย อ่านับ นับไม่ถูกนะครับ หนึ่ง หนึ่งก็คือมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ หนึ่งเนี่ย หนึ่งเนี่ยมันก็คือก็จะอยู่ฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยนับไปนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่า มันจะเป็นลักษณะ ใน ตัวที่เขาทำมาให้เราเนี่ยนะครับก็คือจุดนี้นี่นะครับ สังเกตนะครับขาที่หนึ่งเนี่ยตรงนี้ หนึ่ง สองเราก็จะนับไขว้กันไปขาที่เก้ามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ อ่าก็แตะแตะตรงนี้แล้วก็มาแตะกาวก็จะเปิดอ่าไปต่อเลยนะครับ iPhone หก iPhone หก เอส ก็คือจุดนี้อันนี้คือเริ่มนับหนึ่งจากฝั่งนี้นะครับเนี่ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้มันอยู่ที่ปุ่มที่สี่ขาที่สี่นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือขานี้เนี่ยขานี้แตะขานี้อีกอันนึงมาแตะกาวปุ๊บมันก็จะเปิดได้นะครับ อ้าว ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็น iPhone หก เอส Plus หก เอส Plus อยู่ขาที่สองนะครับอยู่ขาที่สอง อ่าอยู่ขาที่สอง หนึ่งเริ่มนับจากตรงไหนหนึ่ง สองก็คือข้างล่างนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ขานี้นะครับเนี่ยขานี้ หนึ่งตรงนี้นะครับ สองเนี่ยจุด mark นี่คือเริ่มนับหนึ่งนะจุด mark เนี่ย mark เนี่ย mark นี่คือแถวแถวข้างบนเขาจะให้นับหนึ่งก็คือนี่นี่นี่ตรงนี้ นี่ นะครับอืม นะครับ หนึ่ง สองเนี่ยนับไปเลยหนึ่ง สองเนี่ยขาที่สองขานี้นะครับก็คือจุดนี้แตะกาวปั๊บก็จะเปิดอ่า ไอโฟน เจ็ด อยู่ตรงไหน ไอโฟน เจ็ด ก็ขาที่ สิบสาม นะครับขาที่ สิบสาม นับเลยนะครับขาที่ สิบสาม อยู่ตรงไหนอ่าหนึ่ง ขาเล็กเนี่ยนะครับเนี่ยขาเล็กมันมีขาเล็กขาใหญ่ที่เขาทำรูปไว้ให้ดูเนี่ยนะครับก็ดูตามนี้เลยนะครับผมไม่นับให้ดูแล้ว เนี่ยนับไปก็อยู่ที่ สิบสาม ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับขานี้นะครับเนี่ย อ่าจำไว้นะครับเนี่ยเนี่ยถ้าไม่งั้นถ้าใคร ไม่รู้ว่าจะแตะเปิดเครื่องตรงไหนก็มาเปิดวิดีโอนี้ดูนะครับเนี่ยปึ๊บอ่าขาอันนี้ ไอโฟน เจ็ด นะครับ ไอโฟน เจ็ด ไอโฟน เจ็ด ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่จุดนี้ ไอโฟน เจ็ด อ่า ไอโฟน เจ็ด พัทอยู่ตรงไหน ไอโฟน เจ็ด พัทก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับขาที่ สิบสาม สิบสาม เหมือนกันกับ ไอโฟน เจ็ด นี่ตรงนี้นะครับ อ่าขึ้นไป ไอโฟน แปด ไอโฟน แปด ก็อยู่ขาที่ สิบสาม นะครับ ไอโฟน แปด แปด Plus นะครับ แปด Plus นี้จะอยู่ขาที่ แปด นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ขาที่ แปด อ่า ขาที่ แปด นะไปนะครับ สิบสี่ สิบสอง สิบแปด ก็อยู่ช่วงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยขานี้นะครับอยู่ขานี้อ่านับอยู่ดูในซ็อกเก็ตนี้อันนี้คือ ข้างบน mark ข้างบนนะครับ อ่า iPhone X อยู่ที่ เก้า นะครับ iPhone X ก็คือตัวนี้นะครับ iPhone X เอ็กซ์ อาร์ นะครับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ อ่าชุดจุดนี้ iPhone X อยู่ที่ชุดนี้นะครับเนี่ยขาที่ เก้า นะครับเนี่ยนับเอานะครับขาที่ เก้า ของซ็อกเก็ตนี้เนี่ย ที่วงไว้ iPhone เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส อยู่ที่ตรงนี้นะครับขาที่สองนะครับขาที่สอง ขาที่สองซ็อกเก็ตนี้นะครับขาที่สองซ็อกเก็ตนี้ iPhone เอ็กซ์ เอส Max ขาที่สองเหมือนกัน ตัวนี้นะครับเนี่ยซ็อกเก็ตนี้ iPhone สิบเอ็ด นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro อยู่ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยขานี้นะครับ นับดูนะครับว่า เริ่มจากตรงไหนนะครับเขาเขาเรียงไว้ให้ถูกแล้วนะครับนี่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 ตรงนี้นี่นี่ขานี้นะครับเนี่ยจิ้มตึก แล้วก็ลงกาวนะครับ อ่าสิบเอ็ด Pro Max ก็เหมือนกันนะครับกับ สิบเอ็ด Pro เนี่ย ขานี้นะครับเนี่ยตรงนี้จุดจุดนี้ อืม สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ด จุดเปิดนะครับอันนี้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ อยู่ที่ขานี้นะครับเนี่ยขานี้ข้างล่างนี้เนี่ยเนี่ยขาที่นับจากขาใหญ่ตรงนี้นะครับเนี่ยจากใหญ่ลงมาแล้วก็คือจุดนี้ นี่กดติ๊กจิ้มกาวเลยนะครับแล้วก็ติดเลย อ่าสิบเอ็ด ก็สิบเอ็ด อืม สิบเอ็ดนี้มันจะมีเวลาแยกบอร์ดนะครับเวลาเราแยกบอร์ดออกเนี่ยนะครับเนี่ย บอร์ดมันจะมีสองชั้นประกบกันอยู่เนี่ยนะครับบอร์ดมีสองชั้นประกบกันอยู่เนี่ย ก็เวลาเรา สั่งเปิด ของบอร์ดอันนี้คือบอร์ดชั้นที่หนึ่งนะครับเนี่ยบอร์ดชั้นที่หนึ่งบอร์ดชั้นที่หนึ่งก็คือ ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมครับบอร์ด บอร์ดชั้นที่หนึ่ง อ่าบอร์ดชั้นที่หนึ่งนะครับบอร์ดชั้นที่สอง อ่าตัวนี้เป็นบอร์ดชั้นที่สองก็เวลาสั่งเปิดเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับมันจะมี หนึ่งจุดห้าห้า โวลต์เนี่ยนะครับเนี่ยจุดนี้ เวลากดเปิดเครื่องกด test นะครับเสียบสาย power เข้าไปนะครับแล้วก็ลอง test ดูว่าบอร์ดนี้เนี่ยมันทำงานไหมช็อตไหมนะครับ อ่าบอร์ดนี้ ทำงานไหมช็อตไหมมันสั่งเปิดได้ทั้งสองบอร์ดนะครับเพราะว่ามันจะต่อกัน อ่านะครับ แบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับในคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปของตัวกด เปิด power on นะครับ กดออด power on เครื่องนะครับ ก็ ถ้าใคร ติดปัญหาเรื่องเปิดก็มาดูวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ไล่ดูว่าตั้งแต่ ไอโฟน หก จนถึง ไอโฟน สิบเอ็ด เนี่ยมันมีจุดเปิดตรงไหนบ้างนะครับสวัสดีครับ